วันนี้ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านร้างกัน EP 3 อันนี้คือห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปสำรวจในห้องน้ำนะครับ ที่จริงห้องน้ำยังใช้ได้อยู่นะครับ น้ำก็ยังไหลอยู่ โถส้วมก็ใช้ได้นะครับ อันคือถังน้ำไว้สำหรับอาบน้ำนะครับ ตรงนั้นเป็นท่อระบายน้ำ หลังคาก็พังขึ้นสนิมไปตามกาลเวลา แต่ไม้ยังอยู่ คานหลังคาก็ยังเหมือนเดิม ไม่พังมาก ไม่เสียหายมาก เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มะปราง มารีวิวบ้าน เมื่อกี้ตะโกนเรียกมะปรางเฉยๆ นะครับ แต่
บ้านกัน
มะปรางอาจจะเข้าไปไม่ได้นะ แต่โอมเข้าไป
อ่ะเดี๋ยวดูถือกล้องให้อนุคีมา
โหมีอะไรตกมาเยอะแยะมากเลย
เยอะมาก
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเอามาเก็บไว้เฉยๆ เป็นห้องเป็นบ้านไว้สำหรับเก็บของนะคะ
นี้
แต่โอมอาจจะขึ้นไปนะ แต่ว่า
ไป
มันก็อาจจะผุนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่ผุแบบไม่พังลงมา
อุ้ยขี้เดี๋ยวหนูจะขึ้นไปอ่ะ
จะขึ้นไปจ้ะ โอ้โห อยากแก้เยอะ
อือขี้
อันนี้เพดาน
ขี้อืออือขี้ขี้อือ
โอ้โห เยอะเลย
แหวะ
โอ้โห
ปกมาก
อยากแย่เยอะมาก รูปภาพนั้นข้างในมีปลวกด้วยไม่อยาก
เจ๊ ไปยังอ่ะ
เอาขึ้นมาอีก
โอ้ my god คุกกี้เรา นี่ใหญ่มากเลยคุกกี้เรา
บ้านหลังนี้เป็นบ้านร้าง แต่ว่ายังใช้อยู่ เดี๋ยวอมขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะ แป๊บเดียว
ดูเลยจ้ะ ตีหมดเลยอ่ะ
อมขึ้นไปได้เพราะว่าอมเคยขึ้นไปแล้ว เฮ้ย ปางมานี่หน่อยจ้ะ
โอเค
อยากย้ายเยอะมาก ดูสิ
นี่ไป อือหือ เป็นโควิดตายเลยไม่อยากก้าวเข้าไปเลยอ่ะ ไม่น่ากลัว
บันไดมันก็จะอ่าน อยากย้ายเยอะมาก
ผุพังๆเหมือนเลยนะ
บันไดยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ
หันหน้ามาดูหน่อย
โอ้
เจ๊เพิ่งลงมา
อันนี้คือคานบ้าน คาน ที่มันห้อยสายไฟไว้ มันพังลงมาเพราะโดนปลวกกินหมดแล้ว
หน้ามาหน่อยตรงนี้ที่ปกบอกอ่ะ อุ้ยสกปรกอ่ะ เฮ้ยเหมือนเจ๊อยู่ในข้อปลาเลย
โห หิ้งพระก็จะตกลงมาแล้ว มีเจกันด้วย
ไม่กล้าขึ้นไปอ่ะ แค่ตรงนี้ก็น่ากลัวแล้ว
ไม่ต้องขึ้นมาก็ได้นะคะ
ที่เอาไปติด เยอะ
ใช่จ้ะกระติกน้ำเยอะมาก
กระติกน้ำจิ๋วๆอ่ะ น่ากลัว ตอนนี้ผิวพังลงมานะ
ผมเคยขึ้นมาหลายรอบแล้วล่ะ ประมาณ 2-3 ครั้งอ่ะ โหยถ้วยจานเยอะเลย
พี่อมน้ำหนักเท่าไหร่ เฮ้ยมาหันหน้ามาดูหน่อย
ไม่รู้อ่ะถ้าอมขึ้นมาได้เพราะว่าเขาแข็งแรงละ
เฮ้ยปิงไปหันหน้ามาดูหน่อย โอ้ my god อยากได้ไอ้ปิงแกขึ้นไป
มะปรางต้องเดินประมาณกลางๆอ่ะ มีตู้ด้วย
หันหน้ามาหน่อยพี่ไม่ได้ขึ้นไปพิม มาเที่ยวมา
เดี๋ยวสำรวจแป๊บหนึ่ง
ไปเก็บตัวหนี เจ๊น่ากลัวไหม
น่ากลัวมาก
ตอนลงยิ่งน่ากลัวมากกลัวตกบันไดนะ
โห เยอะแยะเลย
เพราะบันไดมันห่างกันเกินมากแล้วทีนี้บันไดมันแบบเล็กมากด้วย มา ระวัง ลงมาไหม น่ากลัว
ราวบันไดก็ยังแข็งแรงอยู่ แต่ก็อาจจะผุนิดหน่อย มีเจกันด้วยมะปราง
อย่าโยนลงมานะเดี๋ยวแตก
โยนผุแตกเลย โอ้ย แต่อันนี้มากกว่าโห
ปวกกินหมดแล้ว
ใช่จ้ะ ปวกกินแทบหมดเลย อันนี้จะหล่นลงมาละ มันเอ็นกว่าปกติ ปกติ เมื่อก่อนจะไม่เอ็นขนาดนี้ ในตู้นั้นเคยไปดูอยู่ มันจะมี นางกวักอยู่ จะมีนางกวักอยู่นะคะ เดี๋ยวลงไปละ ปรักหักพัง เอามาปลาขึ้นมาหรือ
ไม่ขึ้นละ
ไม่ต้องขึ้นก็ได้จ้ะ ถ้ากลัว
ไม่ได้กลัวหรอก แต่ว่ากลัวมันพัง
ใช่ อมเสียวขาหมดแล้ว
เสียวมากค่ะตรงนี้หนูสั่นหมดแล้ว
ถ้ามะปรางกูถ้าเกิดว่ามะปรางขึ้นมา มะปรางต้องเหยียบตรงประมาณคานนะ มันจะมีร่องแบบนี้อยู่ ซึ่งจะมีคานอยู่ตรงนี้อยู่ เนี่ย ตรงเนี้ย
แค่คันเพราะว่า
ปางต้องเหยียบมาตรงนี้
ถ้าไม่ได้เหยียบขานี่อุลงมาเลย
ตรงนั้นก็จะเป็นเหมือน เครื่องไฟหรือไม่ก็สะพานไฟอะไรอย่างนั้นนะครับ
เก้าอี้ตัวจิ๋วๆเองอ่ะอยากนั่งอ่ะ
โห
โอ้ my god แล้วพี่โอ
จะลงไปแล้วนะครับ ปางช่วยหลบหน่อยจ้ะ
รอจับบันไดให้อยู่
โอ้
ขาพี่โอมสั่นหมดเลย
อิงนะคนสมัยก่อนขึ้นกล้าขึ้นได้ไงเนี่ย แล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเพราะว่ามันเท้ามันไปเกี่ยวเพราะว่าที่จริงจะข้ามแต่ว่ามันอันนี้นิดหน่อย มันเป็นตามธรรมดาอยู่แล้ว ที่หลังต้องห้ามกระโดดเหมือนกันนะมันจะเอานั้นมา
ขังขัง
อย่าขังจ้ะ หามาปางจับกล้องให้หน่อยเมื่อกี้แค่ฝาหม้อตกเฉยๆ
อ้าววันนี้ก็จะมารีวิวห้องน้ำนะ
ห้องน้ำรีวิวแล้ว
แต่ว่า เนี่ย เปิดได้อยู่
มันต้องไขกุญแจก่อน
อันนี้จะมารีวิวห้องน้ำให้ดูจริงๆ
ที่จริงรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้ว
อ่ะค่ะ นี่ น้ำ แล้วก็ใบไม้ร่วงเต็มแล้วก็ชักโครกนะคะ เป็น สมัยโบราณเนาะ
ห้องในนี้เย็นอยู่นะ
เย็นมากๆเลยนะทุกคนแต่ว่า ดูหนูว่าน่าจะสร้างบ้านในนี้ได้แต่ว่า ต้องเอาหลังคาพวกนี้แล้วก็อันนี้ออกไปให้หมด แล้วก็ทำความสะอาดให้มันขาวๆหมดเลยแล้วก็ปูพื้นกระเบื้อง
ถ้ารีโนเวทใหม่ก็จะเป็นห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นเหมือนทาสีหรืออะไรอย่างงี้แล้วก็เติมน้ำเข้าไป
อ่ะใช่ป่ะ แล้วก็ปิดกันเลย ปึ๊บ โอเค โอเคนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา รีวิวอย่างอื่นให้ดูอีก บ๊ายบายครับ